สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครูโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรองเท้าคู่หนึ่งซึ่งผมวิ่งกับมันไป สอง ครั้ง สอง session แล้วผมรักมันมาก ๆ เลย รักขนาดว่าสั่งเอ้ยวิ่งคู่แรกเสร็จ กลับไปสั่งเจ้าตัว Challenger ที่เพิ่ง unbox ไปเมื่อวานเลยก็คือเจ้านี่เลยนะครับ Li-Ning Feidian สาม Elite นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเคยเป็นอดีตตัวท็อปของค่าย Li-Ning ก่อนที่จะมีตัว Ultra ออกมาตามที่ทุกท่านทราบกันนะครับ ด้วยความพรีเมียมเต็มขั้นของมันที่ว่าทำมาจาก Pebax ทั้งคู่ตั้งแต่โฟมยัน upper นะ upper เป็น Pebax เนี่ย <coughs> ราคามันโหดร้ายทารุณพอสมควรตอนเปิดตัวครับ <coughs> สองพัน หยวนนะครับ ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าก็ตอนนี้มันก็หาซื้อได้ในราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทไม่ข้าม สี่พัน ผมได้มา สามพันสามร้อย นะครับ ก็ลองวิ่งไป สอง ครั้งแล้วนะครับ เป็นคอร์ดพันนะครับ ที่ pace สี่จุดศูนย์ กับเมื่อวันก่อนวิ่ง tempo ไปนะครับ ห้า โลนะครับ pace สี่จุดห้าศูนย์ ก็ประทับใจนะครับ เรียกว่าประทับใจเลยนะครับ กับรองเท้า คู่นี้มาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าผมประทับใจอะไรกับมันบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ upper ของมันเนี่ย อย่างที่บอกว่าเป็น Pebax เลยนะครับ คือหลายท่านอาจจะงงว่า เฮ้ย Pebax มันทำ upper ได้หรอวะ คือต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า Pebax เนี่ย สารตั้งต้นของมันมันจะเป็นเหมือนเม็ดพลาสติกอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นสารเคมี ซึ่งเอามาขึ้นรูปให้เป็นโฟมแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอามาขึ้นรูปให้เป็นเหมือนแผ่นที่เขาใส่ในรองเท้าบางรุ่น ก็เป็นแผ่น Pebax ก็ได้ หรือจะเอามาทำเส้นใยอย่างเงี้ย เหมือนกับผ้าไนลอนผ้าอะไรเงี้ยก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ใช้ด้วย โดยที่เขาใช้เทคโนโลยีของเขาเรียกว่า Boom Fiber Boom Fiber นี่ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าหมายถึงไอตัวโฟมหรือหมายถึง upper กันแน่อ่ะแต่ว่า เขามาขึ้นรูปแบบ mesh นะครับ คือทำเนี่ย แล้วทุกท่านจะเห็นเลยว่าความโปร่งใสทะลุทะลวงของมันเนี่ย มันโปร่งใสทะลุทะลวงมากจนเห็นนิ้วมือด้านในเลยทีเดียวนะครับ และ upper เป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ เป็นด้านบนตรงนี้จะเป็นผ้า อันนี้ อันนี้ผ้านะ เออ ซึ่งจะไม่ไม่ไม่เชิงเป็นลิ้นเนี่ย เป็นชิ้นเดียวเหมือนกับ Alphafly เหมือนกับ Fury Future นะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมีความกระชับดีกว่า Future Future มากเลยในทุกมิตินะครับ ด้านด้านหน้ากว้างนะ ออกออกกว้างนิดนึงนะครับ แล้วก็กลางเท้าส้นเท้าเนี่ยกระชับดีมาก โดยที่ heel cup มีความแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการหลุดส้นเลย ตัวล็อกด้านในก็เป็นแบบธรรมดาเงี้ย เชือกเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมปรามาสมันในครั้งแรกที่ผมเห็นว่ารองเท้าคู่นึงเป็นหมื่นเนี่ยราคาเต็มอ่ะทำไมให้เชือกกระจอกจังเลยแบบเชือกขาวๆธรรมดาเลยจะให้เป็นสีเขียวหน่อยก็ไม่ได้ แต่ในการใช้งานจริงครั้งแรกผมพบว่าเชือกไอ้ตัวเนี้ยมัดแล้วเหนียวมากอยู่มากๆนะครับ ในระดับที่ว่าตอนผมจะถอดรองเท้าผมดึงไม่ออก เออ มันมันแน่นระดับนั้นเลยนะครับ คือน่าจะด้วยความนิ่มๆของมันนะแล้วก็ความละเอียดของเนื้อผ้านะครับ <coughs> อ่ะ upper นิดนึงก็คือนี่จะเห็นว่าเขามี overlay เคลือบยาวเลยนะครับ เคลือบยาวเลยทั้งคู่เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะช่วยเสริมความมั่นคง เพราะอะไร เพราะว่าโฟมของเขาเขาไม่ได้ทำโฟมสูงขึ้นมาเหมือนรองเท้าคู่อื่นนะครับ พอมองจากด้านนี้มันก็เลยจะดูเหมือนกับว่ามัน เสมอกันนะครับ เสมอกันเลยไม่ได้มีขอบสูงขึ้นมา เขาก็เลยต้องใช้ overlay ตัวนี้เป็นการช่วยประคองเท้าไป แต่ถามว่ามีผลต่อความร้อนไหมอะไรไหม ผมไม่เจอปัญหาตรงนี้และไม่เจอการกัดการเสียดสีใดๆด้วย เพราะว่ามันโป่งนะครับ upper มันโป่งอย่างที่บอกกันนะครับ มี heel pull tab ให้ ส่วนพระเอกของมันโฟม Boom Fiber เนี่ยมันเป็นพระเอกจริงๆเลยนะ คือมันให้ความรู้สึกที่นุ่มแน่นออกมาทางแน่นมากกว่าทางนุ่มนะครับ อ่า ก็คือแน่นกว่า โฟมเนี่ยมันมี สองชั้นใช่ไหมครับ เป็นความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่เข้าใจแต่ผมว่าน่าจะมีดีอะไร คือด้านล่างมันนุ่มกว่าด้านบนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าพอด้านล่างมันนุ่มกว่า มันทำให้เวลากดปุ๊บมันเจอแผ่นไวด้วยมั้ง เออประมาณนี้มั้งผมว่านะ เออ แล้วก็นอกจากด้านหน้าไอ้ด้านล่างจะนุ่มกว่าด้านบน เขายังมีการทำสันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปูดๆเนี่ย ถ้าในกล้องจะเห็นว่าตรงแถบตรงเนี้ยมันจะมีความเข้มมากกว่า ซึ่งมันปูดนะ นี่ผมจะให้ดูยังไง อ่า เห็นป่ะว่ามันปูดขึ้นมานะครับ มันปูดขึ้นมาระดับเนี้ยดูดิ ก๊อก นี่ ก๊อก นี่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ผมเคยวิ่งรองเท้านิวตันมาก่อน ผมก็มีความชอบรองเท้านิวตันว่ามันดีดแบบโป้งป้างโป้งป้าง แต่ว่าโฟมของมันไม่มีอะไรเลย เป็นโฟมแบบ แข็งแข็งปักปักเลยอะคือมันมีไอ้ตัว ตรงนั้นของมันอย่างเดียวอะที่ตัว pod ของมันนะครับที่มีความดีดเด้งแต่เจ้าเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> โฟมเป็นโฟม พี แบ็ก Super Critical นะครับ แล้วมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ด้านใน ซึ่งแผ่นผมจะบอกว่าแข็งนะ แผ่นแผ่น Li-Ning นี่แข็งเลย แข็งเลยนะครับ บวกกับโฟมที่มันดีขนาดนี้แล้วก็แผ่นอย่างเงี้ย ความดีดเด้งมันมหาศาล คู่นี้ดีดมากกว่าเด้งนะครับ คือมันดีดอ่ะ มัน ด้วยความไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงตุ่มอ่ะ ผมวิ่งลงตรงนี้พอดีอ่ะ มันลงแล้วมันแบบกักเงี้ย แล้วก็ดีดปั้งไปเลยนะครับ ไอ้เวลาดีดปั้งเนี่ย มันทำให้ขาเราอะเตะไปด้านหลังได้ กวาดขาไปด้านหลังได้ ทำให้ความยาวก้าวของเรามานะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีความ firm แน่นของมันเนี่ย ค่า ground contact time มันจะต่ำมากๆเลย สามารถแบบเร่งได้อะคือผมก็ไม่เชื่อตัวเองว่าผมจะวิ่งแบบ pace สี่จุดศูนย์ ได้ในคอร์ดพันสี่เซตนะครับ <laughs> ว่าผมก็ไม่ไม่อยากเชื่อตัวเองว่าผมจะทำได้ แต่ก็ทำได้แล้วกับคู่เนี้ย คู่เนี้ย elite ระดับโลกก็เอาไปใส่กันนะครับ มาราธอนต่ำกว่า สองชั่วโมง สิบ นาที แต่สำหรับผมอะที่เป็นนักวิ่งทั่วไป ผมว่าผมกับคู่เนี้ย สิบ โล แบบสับๆ ยับๆ เลยอะกำลังสนุก ส่วนแผ่น Carbon ที่ผมบอกว่ามันแข็งใช่ไหมครับ มันแข็งแต่มันไม่กระด้าง เออ มันไม่มีความกระด้างขึ้นมาอย่างฝ่าเท้าของเราเลย ผมว่าด้วยโฟมของเขาเนี่ย ที่มันมีการ support ที่ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าด้านบนจะนี่ก็ตามมีความแข็งกว่า แล้วเราจะเห็นว่าแผ่นมันจะวางอยู่ค่อนข้างชิดมาทางด้านล่างตรงนี้นะครับ โฟมด้านบนที่มีความหนาก็จะช่วยรับไปได้ แล้ว <coughs> insole ของเขาเนี่ยก็จะมีความนุ่มด้วยประมาณหนึ่งขออภัยเสียงแหบวันนี้สอนเยอะ สี่ ชั่วโมง เจ็บคอนิดหน่อย <coughs> ในการวิ่ง วิ่งคอร์ดเนี่ยวิ่งคอร์ดพันการสับไปยับยับเลย pace สี่ถ้วนสามปลายเนี่ยถือว่า เด้งไม่ใช่เด้งดีดดีดมากพุ่งมากเลยนะครับมัน เป็นความรู้สึกดีดที่ผมยังไม่เจอกับคู่ไหนอารมณ์หักอ่ะหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยคล้ายๆ Next Percent หรือเปล่าที่หักลงเนี้ยอ่ะคล้ายแต่มันไม่เหมือนมัน smooth กว่าเออผมว่าไอ้ตัว pod ตัวเนี้ยไอ้ตัวติ่งเนี่ยมันกดลงแล้วมันจะกรึกนิดนึงก่อนที่จะมาปุ๊บแล้วก็ไหลดีดป้างไปอย่างเงี้ยเออมันมันทำให้เกิด ความ smooth นุ่มนวลแล้วในการวิ่งครั้งแรกนะครับคอร์ดพันสองเซตแรกผมรู้สึกรำคาญไอ้ตัวปูดๆนี้มากเลย ว่ามันเหมือนดันอุ้งเท้าเราอ่ะเหมือนใส่นิวตันนะครับประมาณนั้นแต่ว่าในเซตที่สามที่สี่ปุ๊บเฮ้ยไม่เจอว่ะแล้วมันมีความนุ่มนวลมากขึ้นเหมือนโฟมมันเริ่มคลายตัวนะครับแล้วยังไม่แค่นั้นก็คือพอเมื่อวานที่ผมมาวิ่ง tempo อ่ะ เออผมสามารถรักษา pace สี่ห้าศูนย์ได้ตลอดห้าโลนะโดยที่ผมไม่เจอความรู้สึกแปลกๆตรงนี้ละ แต่หลังๆนะผม ฝึกกับโค้ชเนสมานะครับก็ได้เทคนิคมาว่าให้เลื่อนมากลางเท้าขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ถีบตัวขึ้นไปมันจะมีความลอยๆกว่าแล้วพอมาปรับเข้ากับไอ้คู่นี้ผมว่ามันประหยัดแรงนะ ประหยัดแรงดีแล้วก็มีความดีเด้งดี มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกราฟมั่งดีกว่านะครับ เพราะว่า <coughs> เวลาเราดูกราฟที่เป็นค่าวิทยาศาสตร์มันจะทำให้เราเห็นค่าอะไรบางอย่างมากขึ้นมากกว่าการที่เรามาบอกความรู้สึกกัน นะครับ ซึ่งผมใช้ Garmin สองห้าห้า กับ Running Dynamic Pod ซึ่งพอใช้ Running Dynamic Pod เนี่ยมันจะทำให้ค่าต่างๆมันแม่นยำมากกว่าที่นาฬิกาเพราะว่ามัน ใส่อยู่ที่เอวเราอะนะครับมันก็จะนี่ อืม เห็นไหม ปั๊บเนี่ยช่วงท้ายอะช่วงโลท้ายผมยังสามารถเร่งไป pace สามปลายๆได้นะ เออเนี่ย heart rate ก็ไม่ได้สูงมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบางท่านอาจจะว่าสูงแต่ผมเป็นคน heart rate ที่ max อยู่ที่สองร้อยสิบอยู่แล้วนะครับก็เลย อันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับ heart rate ผม เนี่ย power ค่อนข้างนิ่งนะในการใช้คู่นี้ ค่า power จะค่อนข้างนิ่งมันคือมันเกี่ยแรงได้ดีแล้วรอบขาจะเห็นว่ามันนิ่งนะครับดูรอบขานิ่งมาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนี่ก็โอเคนะถ้าปกติเวลาผมใส่คู่อื่นบางครั้งผมจะต้องเร่งไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าถ้าจะวิ่ง pace สี่กว่าอย่างเงี้ยนะครับ รอเอาความยาวก้าวเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลย หนึ่งจุดศูนย์เก้า เมตรหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรก็คือความยาวก้าวมันได้มากขึ้นผมว่าด้วยความดีดของมันนะทำให้ผมเตะขาไปด้านหลังได้ไกลขึ้นมันเลยทำให้เพิ่มความยาวก้าวขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักมันเบานะครับมันแค่สองร้อยสี่สิบกรัมนะครับแอบหนักกว่า Challenger นิดนึงแต่ว่ามันดีดกว่ามันก็เลยรู้สึกนั่นเออผม วิ่งจริงอะผมรู้สึกว่าโฟมมันเด้งกว่า Challenger ด้วยนะครับ Challenger ผมว่าโฟมมันจะมีความแห้งกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคือมันแอบช่วยนะ Challenger เมื่อเช้าไปวิ่งมานะครับ pace ห้าจุดสี่เก้า heart rate ผมอยู่โซนหนึ่งอ่ะเออซึ่งปกติโซนหนึ่งผมมันจะต้องอยู่ประมาณแบบ pace แบบ หกจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยแต่เจ้า Challenger ก็ลดมาได้ยี่สิบวิเลยก็ถือว่า โกงเหมือนกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งกับเจ้า Challenger นะครับส่วนเรื่อง ค่าอื่นนะครับ ไอตัว vertical ratio vertical oscillation อยู่ในเกณฑ์สีน้ำเออสีฟ้าซะเยอะด้วยก็ถือว่ามันทำให้ฟอร์มวิ่งสวยขึ้นนะผมว่า แล้ว ground contact time เนี่ย อย่างที่บอกก็คือมันตอบสนองไวคู่นี้มันลงปุ๊บดีดปั๊บเนี่ยมันก็เลยกล้าค่า ground contact อยู่แค่ สองร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็ผมว่ามันเลยเหมาะกับการเอามาวิ่งสั้นๆ ที่แบบเน้นใส่ยับยับไปไวๆเลยอะไรเงี้ยมันมันเหมาะคู่นี้เหมาะนะครับ อืมประมาณนี้แล้วกันกับเจ้า Li-Ning Feidian สาม Elite ช่วงนี้ก็ Official เหมือนจะของหมดไม่รู้จะมาเติมเมื่อไหร่ แต่ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อจะเข้าไปดูเพราะว่าใน Official ถูกมากนะครับสามพันสามร้อยเนี่ย เออเนี่ย แต่มันเป็นรองเท้าที่หน้าหน้ามันจะดูเหมือนบางนะ แต่เอาจริงๆวิ่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าบางขนาดนั้น อย่างว่าโฟมรองรับดีนะคู่เนี้ย แต่ความดีดความแบบก้าวของมันเนี่ยระยะก้าวเนี่ยมันจัดจ้านจริงๆ Li-Ning แล้วเออแล้วรองเท้า Li-Ning เนี่ยอย่างที่พี่นุกบอกก็คือ ตรงกลางมันแบนนะครับเห็นไหมตรงกลางแบนแล้วมีการเปิดหน้าเนี่ย แล้วคู่นี้ลงไปปุ๊บอ่าอยู่เลยนะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าไอตัว Challenger มันจะแบบกึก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 นิดนึงเออไอคู่นี้ลงปุ๊บอยู่ปั๊บเนี่ยมันลงตรงนี้ลงแบบปักยุบนิดนึงหัก ดีดป้าย เออ นี่เลย step นี้นะครับกับเจ้า Li-Ning Feidian สาม Elite นะครับ แล้วก็เดี๋ยว Challenger ขอวิ่งอีกสักที สองที แล้วจะมารีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ก็คือบอกได้เลยว่าในงบ สองพันห้าร้อย เนี่ยซื้อไปเถอะ Challenger เนี่ยคุ้มนะครับ แค่งานประกอบกับโคตรเนียบและหน้าตาหล่อเหลานะครับ ก็ไปโดนกันได้นะครับที่ Li-Ning Official Store นะครับอ๋อสองคู่นี้ผมซื้อเองนะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ